ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 14 นายกฤษ อุตตมะเวทิน ลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ในวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม 2568 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รอบที่ 1 เวลา 8.30 น.ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายกฤษ อุตตมะเวทิน พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ตรวจ และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เข้าพบนายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องศูนย์ข้อมูลอำนาจเจริญ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อหารือข้อราชการด้านการเกษตร ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มอบแนวทางการปฏิบัติงาน เน้นการบูรณาการแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ เวลา 9 นาฬิกา ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 14 เป็นประธานการประชุม ร่วมกับผู้ช่วยผู้ตรวจ และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ตามแผนการตรวจราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ ห้องศูนย์ข้อมูลอำนาจเจริญ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ เวลา 11:30 น.ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 14 และคณะ มอบทุนการศึกษาแก่บุตรของสมาชิก เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน มอบหุ้นปันผล และรางวัลข้าวสวยงาม ให้แก่เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จังหวัดอำนาจเจริญ เวลา 13:30 น.ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 14 ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน การแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 ณ โครงการชลประทานอำนาจเจริญ ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมกว่า 400 คน จากนั้นเวลา 14:30 น.ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต 14 และคณะ ลงพื้นที่ติดตามกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะ และอนุบาลสัตว์น้ำอำนาจเจริญ ณ บ้านโคกค่าย ตำบลไก่คำ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายพินิจ กมลรัตน์ ประธานกลุ่มกล่าวต้อนรับและให้ข้อมูล โดยกลุ่มดังกล่าวได้เข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ สัตว์น้ำจืด ดำเนินการตั้งแต่ปี 2566 จำหน่ายสัตว์น้ำ ลูกพันธุ์สัตว์น้ำจืด มีสมาชิก 38 ราย พื้นที่รวม 431 ไร่ ผลผลิตรวม 145 ล้านตัวต่อปี จำหน่ายในประเทศ 116 ล้านตัวต่อปี และจำหน่ายต่างประเทศ 29 ล้านตัวต่อปี มีวัตถุประสงค์เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ยกระดับมาตรฐานฟาร์ม พัฒนาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีตลาดจำหน่ายผลผลิตสัตว์น้ำ ซึ่งทำให้สมาชิกของกลุ่ม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง และยั่งยืน